สวัสดีครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ถึงเทศกาลตรุษจีน เป็นช่วงเวลาที่เรานิยมทำบุญสร้างกุศล สะเดาะเคราะห์สำหรับคนที่ดวงชะตาปะทะชง ในวันนี้ฮวงจุ้ยสายมูจะแนะนำการทำพิธีไหว้องค์ไต้ฮงกง ที่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง เพื่อช่วยเสริมดวงชะตาให้พ้นเคราะห์ เพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรง และจะแนะนำถึงการบูชาฮู้อันศักดิ์สิทธิ์ และพิธีพระเก่งขององค์ไต้ฮงกง เพื่อสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตา หลวงปู่ไต้ฮงกง เป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์จีน โดยท่านมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ เก้าร้อย กว่าปีที่แล้ว โดยแต่เดิมท่านชื่อหลิงเฮ่อแซ่ลิม เป็นนายอำเภอของเมืองฮกเกี้ยน รับราชการอยู่จนถึงอายุ ห้าสิบสี่ ปี รู้สึกเบื่อหน่ายทางโลก จึงตัดสินใจออกบวชในพระพุทธศาสนา ได้รับฉายาว่าไต่ฮง และได้จาริกธุดงค์ไปถึงเมืองแต้จิ๋ว มณฑลกวางตุ้ง ระหว่างทางพบคนประสบภัยพิบัติตามธรรมชาติต่างๆมากมาย เช่น น้ำท่วม ไฟไหม้ โรคระบาด ทำให้ผู้คนล้มตายจำนวนมาก องค์ไต้ฮงกงจึงคิดช่วยเหลือด้วยการเก็บศพคนและญาติเหล่านั้นมาทำพิธีบำเพ็ญกุศล และฝังให้ พร้อมทั้งสวดมนต์แผ่เมตตาให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นอยู่เสมอ และยังช่วยบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือผู้ที่ยากไร้อยู่เป็นประจำ โดยมีคณะศิษย์ที่มีความศรัทธาในตัวท่านร่วมเป็นกำลังสำคัญ และเมื่อท่านได้มรณภาพลง คณะศิษย์ผู้ศรัทธาได้ทำการสร้างศาลาการกุศล และหล่อรูปปั้นของท่านขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึก โดยใช้ชื่อว่าป่อเต็กตึ๊ง หรือคุณานุสรณ์ ซึ่งหมายถึงอนุสรณ์แห่งการสร้างคุณประโยชน์ สำหรับในประเทศไทยมีผู้ที่เคารพนับถือในองค์หลวงปู่ไต้ฮงกง ได้ทำพิธีเชิญรูปหล่อของท่านมาสักการะในประเทศไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง โดยคณะพ่อค้าชาวจีน พร้อมกันร่วมตั้งมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งขึ้น ซึ่งใช้ชื่อเหมือนในประเทศจีน เพื่อช่วยเหลืองานการกุศล การเก็บศพไร้ญาติ บริจาคสิ่งของเป็นทาน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นต้น การกราบไหว้ขอพรองค์ไต้ฮงกง ทำได้ที่ศาลเจ้าตรงข้ามมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง การสักการะบูชาองค์ไต้ฮงกงนั้นใช้ธูปจำนวน แปด ดอก เทียนแดงหนึ่งคู่ ส้มสีทองห้าผล กระดาษเงินกระดาษทองจำนวน แปด แผ่น น้ำมันเติมตะเกียงหนึ่งขวด และพวงมาลัยหนึ่งพวง การเริ่มสักการะบูชา ให้เราจุดเทียนแดงขึ้นหนึ่งคู่ และธูปแปดดอก โดยธูปห้าดอกแรก ให้บูชาที่ศาลทีตีแปะบ้อ หรือกระถางไหว้ฟ้าดิน จากนั้นธูปอีกสามดอก ให้บูชาองค์ไต้ฮงกง พร้อมกับถวายเครื่องสักการะบูชาที่เตรียมไว้คือ ส้มห้าผล กระดาษเงินกระดาษทอง และพวงมาลัย โดยถวายที่โต๊ะถวายของบูชา จากนั้นให้เราอธิษฐานขอบารมีขององค์ไต้ฮงกง ให้ช่วยเราในสิ่งที่เราต้องการ เมื่อเสร็จแล้วให้ปักธูปลงในกระถาง ทำจิตให้สงบ อธิษฐานขอพรต่อหน้ารูปปั้นของท่านอีกครั้งหนึ่ง เมื่อทำพิธีเสร็จแล้ว ให้เติมน้ำมันในตะเกียง เพื่อสร้างความรุ่งโรจน์ในชีวิต การทำพิธีพระเก่งฝากดวงชะตาทำบุญในช่วงตรุษจีน พระเก่งเป็นภาษาจีนแต้จิ๋ว หมายถึงพิธีการสวดชัยมงคลคาถา เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่ลงชื่อเป็นเจ้าภาพ ซึ่งกระทำโดยพระสงฆ์มหายานหรือพระจีนนิกาย ที่จะสวดมนต์ในบทคุ้มครองดวงชะตา เพื่อให้พลังพุทธคุณ ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาผู้ศรัทธาตลอดทั้งปี การทำพิธีพระเก่งจะเป็นการอวยพรให้แก่เจ้าภาพที่บริจาคทรัพย์ โดยแบ่งออกเป็นห้าเรื่องคือ เรื่องที่หนึ่ง ครอบครัวเป็นสุข แกมึงเก่ง ทำให้ครอบครัวรักใคร่กลมเกลียว เรื่องที่สอง การสะเดาะเคราะห์ ปออุ่งเก่ง เพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตา เรื่องที่สาม การเสริมโชคลาภ คิวชัยเก่ง เพื่อขอให้การงานการเงินเจริญก้าวหน้า เรื่องที่สี่ เสริมดวงชะตา ซวยกุ้งเก่ง เพื่อให้สิ่งที่ไม่ดีหรือเคราะห์ร้ายนั้นหมดสิ้นไป เรื่องที่ห้า ความมั่นคงแข็งแรง หรือกึงกีเก่ง เพื่อให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง การทำบุญพระเก่ง ท่านสามารถเดินทางไปลงชื่อฝากดวงชะตา ได้ที่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของศาลเจ้าไต้ฮงกง เมื่อลงชื่อแล้ว มูลนิธิจะนำรายชื่อของท่านเข้าพิธีสวดมนต์เสริมดวงชะตา ตลอดทั้งปี การทำพิธีนี้พลังของบทพุทธคุณจะช่วยขจัดปัดเป่าเคราะห์ภัยต่างๆในชีวิตของท่าน นอกจากการทำพิธีพระเก่งแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์ไต้ฮงกง ที่ท่านได้สร้างขึ้นและนิยมเอาไปบูชาติดตัวติดบ้านก็คือฮูหรือแผ่นยันภาษาจีนที่เขียนโดยองค์ไต้ฮงกง ด้วยการพิมพ์สืบทอดกันมาและผ่านการประจุพลังหรือปลุกเสกด้วยคณาจารย์จีนผู้ทรงคุณวิเศษ โดยฮูหรือยันของไต้ฮงกงนี้ถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ที่จะช่วยปกปักรักษาอาคารบ้านเรือนเคหสถาน และสามารถปกป้องคุ้มครองผู้ที่พกฮูติดตัวให้แคล้วคลาดจากพยานอันตรายต่างๆ อยู่เย็นเป็นสุขมีโชคลาภ โดยฮู้ขององค์ไต้ฮงกงนี้จะนิยมเอามาติดไว้เหนือวงกบประตูบ้าน เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายหรือพลังอัปมงคลไม่ให้เข้าบ้าน หรือนำเอามาติดตัวโดยพับเป็นรูปสามเหลี่ยม หรืออาจจะเก็บเอาไว้ในรถเพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางรถยนต์ได้ แผ่นฮู้ขององค์ไต้ฮงกงจะนิยมเปลี่ยนกันปีละหนึ่งครั้ง องค์หลวงปู่ไต้ฮงกงท่านเป็นผู้มีเมตตากรุณาต่อผู้ตกทุกข์ได้ยากทุกคน โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ และคุณธรรมข้อนี้ทำให้ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่เคารพนับถือของบุคคลทั่วไปเป็นอย่างมาก และหากท่านเกิดปัญหาทุกข์ร้อนใจใดๆ ก็สามารถเดินทางไปที่ ศาลของไต้ฮงกงที่พลับพลาชัย เพื่อขอให้ท่านช่วยเหลือได้ หรือจะร่วมสร้างกุศลกับองค์ไต้ฮงกง โดยการบริจาคโลงศพ ผ้าขาวห่อศพ บริจาคข้าวสารอาหารแห้งเพื่อเป็นทานบารมี ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากสืบต่อไปได้นะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของฮวงจุ้ยสายมูในเรื่องราวของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางของขลัง และพิธีกรรมต่างๆด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ